ชีวิตคนรักกีฬาไม่ควรพลาด เพราะนี่คือโอกาสทองที่คุณจะได้ร่วมชมและเชียร์การแข่งขันฟุตบอลระดับตำนานอย่างศึกจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่ 31 ซึ่งจัดขึ้นโดยช่อง 7HD ชื่อเสียงของการถ่ายทอดสดกีฬาแบบเต็มอิ่มครอบคลุมทุกความมันและความตื่นเต้นที่แฟนบอลทุกวัยรอคอยมาอย่างยาวนานไม่เพียงเท่านั้นแต่ยังเป็นเวทีของความสามัคคีและความภาคภูมิใจของ 4 สถาบันชั้นนำของไทย ได้แก่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยโรงเรียนอัสสัมชัญและโรงเรียนเทพศิรินทร์ซึ่งต่างพร้อมใจกันส่งเสริมให้เยาวชนและแฟนกีฬาได้สนุกสนานไปกับการแข่งขันสุดมันในครั้งนี้ แต่ใจความสำคัญที่หลายคนอาจมองข้ามก็คือแนวคิดหลักของการแข่งขันในครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพื่อความสนุกสนานเท่านั้นหากแต่เป็นการส่งเสริมเรื่องความร่วมมือรักโลกและความยั่งยืนในสังคมไทยซึ่งเป็นสารสำคัญที่ควรได้รับความสนใจและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนอกจากจะเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ในกลุ่มเยาวชนและศิษย์เก่าแล้วการได้ชมการแข่งขันแบบสดๆก็เป็นโอกาสดีในการสร้างความประทับใจและความภูมิใจในสถาบันของตนเอง งานนี้แฟนกีฬาและคนรักฟุตบอลไม่ควรพลาด เพราะศึกฟุตบอลจตุรมิตรครั้งที่ 31 จะเปิดฉากในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ที่สนามศุภชลาศัยซึ่งเป็นสนามกีฬาอันทรงเกียรติระดับชาติโดยเริ่มด้วยการแข่งขันนัดแรกซึ่งเป็นการรีแมตช์ของนัดชิงชนะเลิศเมื่อปีที่แล้วระหว่างแข้งชงโคม่วงทองจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยกับทีมชมพูฟ้าจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยโดยจะเริ่มเตะในเวลา 13 นาฬิกาหลังจากนั้นในเวลา 16 นาฬิกาก็จะเป็นการแข่งขันในคู่ต่อไประหว่างอินทรีแดงจากโรงเรียนอัสสัมชัญกับลูกแม่รำเพยจากโรงเรียน นิยนเทพศิรินทร์ซึ่งแฟนๆสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดผ่านช่อง 7HD กด 35 ได้เลย สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดความสนุกแบบเต็มอิ่มแนะนำให้เช็คอินชมความมันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปผ่านทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Bugaboo TV รวมถึงช่องโซเชียลมีเดียต่างๆ เช่น YouTube Ch7HD TikTok Ch7HD Sport Facebook Ch7HD และ Ch7HD Sport ซึ่งจัดเต็มทั้งภาพและเสียงในความคมชัดระดับ Full HD เพิ่มความสะดวกให้แฟนๆ ได้ติดตามทุกความเคลื่อนไหวแบบรวดเร็วและครบถ้วนที่สุด แล้วอย่ารอช้า เหล่าแฟนบอลลีกสัญจรและผู้ชื่นชอบกีฬาฟุตบอล พวกคุณสามารถอัปเดตข่าวสารล่าสุดได้ทางช่อง 7HD ซึ่งสามารถรับชมสดในทีวีช่อง 35 หรือเลือกดูออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลาที่คุณสะดวกผ่าน Bugaboo TV รวมถึงช่องทางออนไลน์อย่าง Ch7HD Sport ใน Facebook IG TikTok และยังสามารถติดตามข่าวคราวของทีมและกิจกรรมต่างๆ ได้จาก Ch7HD บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆ ทั้งหมดนี้เพื่อสร้างความเชื่อมโยงและความสนุกแบบไม่มีสะดุดในทุกๆการแข่งขัน